สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แอนโทนีกอร์ดอนกับความพยายามย้ายทีมสู่ลิเวอร์พูล ลูคเอ็ดเวิร์ดนะครับนักข่าวชื่อดังประจำเดลี่เทเลกราฟและผู้เชี่ยวชาญทางด้านข่าววงในของลิเวอร์พูลก็ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวจี๊ดทีมชาติอังกฤษ ว่าเย่งของนักเตะได้พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อผลักดันให้กอร์ดอนย้ายไปร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูล ให้ได้ก่อนถึงเส้นทางทางการเงินเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ ความพยายามในการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากแหล่งข่าวหลายแห่งภายในสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้นสังกัดปัจจุบันของกอร์ดอนก็ยืนว่านักเตะนั้นมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปยังลิเวอร์พูลและได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมอีกด้วย อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะขายกอร์ดอนออกจากทีมและจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจได้ว่านักเตะจะกลับมามีสมาธิและทุ่มเทกับสโมสรอย่างเต็มที่เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ความพยายามในการย้ายทีมครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเปิดโต๊ะเจรจาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด สรุปก็คือเอเย่นต์ของกอร์ดอนพยายามอย่างหนักเพื่อให้เขาได้ย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลกอร์ดอนแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมต่อเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษโดยอยากย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลส่วนนิวคาสเซิลเองยืนยันว่ากอร์ดอนไม่ได้มีไว้ขายพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเก็บกอร์ดอนเอาไว้ส่วนลิเวอร์พูลก็จะกลับมาพยายามคว้าตัวกอร์ดอนอีกครั้งในอนาคต ที่มาก็คือลูคเอ็ดเวิร์ดเดลี่เทเลกราฟนะครับ ด่วนแมตต์ทิเลตปะทะฟาบริซิโอโรมาโนศึกทวิตเตอร์ระหว่างวงในลิเวอร์พูลและนักข่าวระดับโลกแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับต่างตั้งตารอคอยตลาดการซื้อขายนักเตะและนักเตะใหม่ในช่วงตลาดการซื้อขายฤดูร้อนนี้ของลิเวอร์พูลแต่ข่าวลือต่างๆก็ทำให้หลายคนเกิดความสับสนและกังวล ล่าสุดนะครับแมตต์ทิเลต นักข่าววงในของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือตลาดการซื้อขายนักเตะที่ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังระดับโลกได้รายงานออกมาโดยทิเลตเตือนแฟนๆว่าไม่ควรเชื่อข่าวลือทั้งหมดที่โรมาโนนำเสนอเพราะบางครั้งอาจไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตามโรมาโนก็ได้ออกมาตอบโต้ทิเลตโดยยืนยันว่ามีการเจรจาซื้อขายนักเตะเกิดขึ้นจริงและลิเวอร์พูลก็จะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่อย่างแน่นอนเพียงแต่ขอให้แฟนๆอดใจรอ และตลาดการซื้อขายนักเตะมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น แต่ทีเลตก็ได้ออกมาทวิตตอบโต้กับโรมาโน่ด้วยความคิดว่ามีการดำเนินการต่างๆเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังและยังมีเวลาเหลืออีกมากสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะ การตอบโต้กันของสองนักข่าวคนดังสองคนนี้ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลคลายความกังวลได้บ้างและมั่นใจว่าทีมรักของพวกเขาจะมีการเสริมทัพอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ สรุปก็คือแมตต์ ทีเลตและฟาบริซิโอ โรมาโน่สองนักข่าวชื่อดังได้ออกมาตอบโต้กันในทวิตเตอร์เกี่ยวกับข่าวลือการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลโดยโรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่อย่างแน่นอนขณะที่ทีเลตเองเตือนแฟนๆว่าไม่ควรเชื่อข่าวลือทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามการตอบโต้นี้ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลมั่นใจมากขึ้นว่าทีมจะมีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะฮะ อาร์เนอ สล็อตเตรียมประเดิมปรีซีซั่นแรกกับลิเวอร์พูลด้วยโปรแกรมสุดโหด อาร์เนอ สล็อตนะครับเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวสำหรับการคุมทีมปรีซีซั่นครั้งแรกด้วยการฝึกซ้อมโดยจะเริ่มต้นขึ้นในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมนี้แม้ว่าช่วงแรกจะมีนักเตะที่เข้าร่วมไม่มากนักแต่จำนวนผู้เล่นจะค่อยๆเพิ่มเติมขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป สล็อตได้วางโปรแกรมปรีซีซั่นสุดท้าทายให้กับทีมลิเวอร์พูลโดยจะลงเล่นในเกมกระชับมิตรทั้งหมดสี่เกมเริ่มจากเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อพบกับคู่แข่งสามทีมได้แก่เรอัลเบติสในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อาร์เซนอลในวันที่หนึ่งสิงหาคมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่สี่สิงหาคมหลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะกลับมาลงเล่นในเกมสุดท้ายของปรีซีซั่นที่สนามแอนฟิลด์ในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมโดยพบกับเซบียาทีมดังจากสเปนซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ โดยโปรแกรมปรีซีซั่นที่เข้มข้นนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับสล็อตในการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงแฟนๆลิเวอร์พูลต่างตั้งตารอคอยที่จะเห็นแนวทางการเตรียมทีมของสล็อตและหวังว่าทีมจะสามารถสร้างผลงานที่ในช่วงปรีซีซั่น สรุปโปรแกรมปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลมีดังนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมพบกับสโมสรเรอัลเบติสที่สหรัฐอเมริกาวันที่หนึ่งสิงหาคมพบกับอาร์เซนอลที่สหรัฐอเมริกาวันที่สี่สิงหาคมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สหรัฐอเมริกาและวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมพบกับสโมสรเซบีย่าที่แอนฟิลด์นะฮะ ดาร์เรเบนบอกว่าตัวเต็งที่หงแดงอยากจะได้กำลังฟอร์มแจ่มกว่าโคดี้กัปโปในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โคดี้กัปโปนะครับกำลังโชว์ฟอร์มเทพในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ก็ทำเอาแฟนๆลิเวอร์พูลปลื้มปริ่มกันสุดๆถึงแม้ฤดูกาลที่แล้วโชว์ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ตอนนี้ไม่มีใครเถียงได้เลยว่ากัปโปคือหนึ่งในผู้เล่นที่เจ๋งที่สุดในยูโรซึ่งยิงไปแล้วสามลูกกับหนึ่งแอสซิสต์แฟนบอลหงแดงหลายคนอาจจะยกให้กัปโปเป็นดาวเด่นของทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้แต่ดาร์เรนเบนไม่คิดแบบนั้น อดีตกองหน้าคนนี้ก็ยังบอกว่ากองหน้าลิเวอร์พูลเล่นดีจริง และฟอร์มของเขาก็ไม่น่าแปลกใจเพราะเขาเคยทำได้แบบนี้มาแล้วในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่รันเบนเบนกลับมองว่าจามาสมูเซล่าดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีคือคนที่เล่นดีและเด่นที่สุดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ มูเซล่าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังเนื้อหอมสดๆหลายทีมอยากได้ตัวไปร่วมทีมรวมถึงลิเวอร์พูลอีกด้วยแต่ไบเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดของเขาไม่คิดที่จะปล่อยตัวออกไปง่ายๆก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะเขาซัดไปแล้วสามลูกจากการลงสนามสี่เกมโชว์ให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเก่งกาจขนาดนี้ ดารินเบนบอกว่าสำหรับผมคนที่เล่นดีและเด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์แบบนี้ก็คือจามาสมูซิล่าเขาเล่นได้สุดยอดมากๆจริงๆยิงไปแล้วสามลูกทุกครั้งที่เขาได้บอลเหมือนกับการเป็นกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมชาติเยอรมนีเขาเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสร้างโอกาสได้คล่องแคล่วว่องไวเล่นได้ตรงจุดผมเกือบที่จะเลือกโคดี้กโปที่ก็เล่นดีเหมือนกันมากๆแต่ผมขอเลือกจามาสมูเซล่าละกัน อดีตเยาวชนทีมชาติอังกฤษคนนี้กำลังโชว์ฟอร์มเทพในเยอรมนีให้กับทีมชาติเยอรมนีให้กับหนึ่งสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่น่าเสียดายถ้าเขาไม่ได้เอาความสามารถมาโชว์ในพรีเมียร์ลีกบ้าง เขาจะเข้ากับลิเวอร์พูลได้อย่างลงตัวและช่วยยกระดับแดนกลางของทีมได้แต่ก็คงยากที่อาร์เนอร์สล็อตจะกล่อมให้บอร์ดบริหารทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวเขามา มูซิล่ามีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แต่เขาเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีแทนเขาคว้าแชมป์ในเยอรมนีมาแล้วสี่สมัยและแชมป์ยุโรปหนึ่งสมัยกับไบเยิร์นมิวนิกและน่าจะมีถ้วยแชมป์อีกเพียบรอเขาอยู่และถ้วยที่เจ๋งที่สุดอาจจะเป็นแชมป์ยูโรที่บ้านเกิดของเขาที่เยอรมนีก็เป็นไปได้ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่สี่กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ